กลิ่นความตายหลังเหตุการณ์สึนามิ เรื่องเล่าของจ่าทหารเรือ ผมเคยเป็นทหารเรือ สังกัดกองบัญชาการนาวิกโยธิน ตอนนั้นหลังจากการฝึกฝนเสร็จที่ชลบุรี ฐานทัพใหญ่ของกองทัพเรือ ผมก็โดนส่งลงมาประจำการที่ฐานทัพเรือพังงา ข้างบ้านทัพละมุ ทหารม้าหน้ามนคนจนชาวเหนือ ที่มาใช้ชีวิตอยู่ปักใต้นานจนพูดคำติดทองแดง พูดเหนือปนปักใต้จนกลายเป็นคนแปลกๆ ผมก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีเยี่ยม ผมเองในช่วงนั้นก็ไม่มีแฟน ก็เพราะไม่มีแฟนนี่แหละ ถึงต้องมาสมัครรับใช้ชาติ เพราะไม่มีอะไรต้องกังวล หรือกลัวว่าเมียตัวเองจะหนีเที่ยวไปเอากับคนอื่น แบบเพื่อนๆหลายคนในกองทัพ โชคดีที่ผมไม่ใช่คนเที่ยว กินเหล้าหรือเมายา กลางค่ำกลางคืน เพื่อนๆก็พากันไปเที่ยวสาวๆ ตรงสามแยกหน้าถนนข้างฐานทัพ แหล่งกินตับของทหารชายกลัดมัน ส่วนตัวผมนั้นขี้อาย จะให้ไปล่อนจ้อนต่อหน้าคนอื่น ที่ไม่ได้เป็นคนรักก็คงจะไม่ไหว ช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์หลังสึนามิได้สามปี ที่ทับละมุนั้น ผมก็เคยได้ข่าวมาว่าคนตายเป็นเบือ ศพเต็มหาด บางศพก็ไปเกยข้างอยู่กับต้นสน ขนาดท่านนายพลกำลังตีกอล์ฟก็ยังโดนคลื่นกวาดจมหายไปพร้อมกับพิตตี้สนามกอล์ฟ ไม่รู้จะไปตีกอล์ฟกันต่อที่ก้นทะเลหรือเปล่า ในว่าก็ตายโหงกันเยอะเลยในบริเวณนั้น ทุกเย็น ผมจะขอไปเตะบอล เตะฟุตซอลกับทหารหน่วยกองเรือ ก็ที่นั่นจะมีท่าเรือของทหารเรือหน่วยเรือ พอผมไปเตะเป็นประจำ ก็ได้รู้จักกับจ่าหน่วยเรือคนหนึ่ง ขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตแกมาเล่า เดี๋ยวแกจะโทรตามมาสั่งพุ่งหลัง ผมที่กำลังทำงานอยู่จะแย่ พอเตะบอลกับจ่าบ่อยๆ ก็เริ่มคุ้นเคยกัน เริ่มสนิทสนม เพราะนิสัยใจคอคล้ายๆกัน ธรรมะธัมโม แถวนั้นมันเป็นเขตของฐานทัพ พวกสัตว์น้ำชุกชุม วางลอบเอาไว้ในตอนเช้า ช่วงเย็นๆไปเก็บก็มักจะมีปูสดกินฟรีทุกๆวัน แกจะเอาเนื้อปลามาหมักๆไว้ให้เกือบเน่า และเอาใส่ลอบดักปูไปวาง แกว่ากลิ่นเน่าๆของปลา มันจะล่อให้ปูม้าเข้ามากิน แล้วมันก็ออกไม่ได้ อีทีนี้พอมันออกไม่ได้ มันก็จะกลายมาเป็นอาหารของเรา แกพูดไปพลางหัวเราะ ผมก็เดินลุยทะเล เป็นลูกมือแกไป เพราะแกอายุมากแล้ว แต่สอบขึ้นพันจ่าไม่ได้สักที แกบอกสู้พวกจ่าหนุ่มๆไม่ไหว พวกนี้เขาฉลาด แกก็เลยว่าจะขออยู่แบบนี้ไปจนเกษียณหรือลาออกก่อนก็แล้วกัน ผมก็คุยกับแกนะ พอเอาลอบขึ้นมาแต่ละอันจะเจอปูม้าบางทีก็มีปูดำตัวใหญ่หลายตัวติดอยู่ อยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาว่า นี่ถ้าเป็นช่วงหลังสึนามิเนี่ย ไม่มีใครกล้ากินปูปลาแถวนี้หรอก ทำไมครับจ่า ขนาดปลาเน่าที่เอามาทำเหยื่อ ปูมันยังเข้ามาแดกกันตึมลองคิดถึงศพเน่าเต็มท้องทะเลแถวนี้สิ จ่าครับตอนสึนามิมา จ่าอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า ก็กูนี่แหละที่ออกไปเก็บศพพวกที่ตายขึ้นเรือ วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ ผมอยากรู้ แล้วจ่ารอดมาได้ยังไงไม่น่าจะรอดมาได้เห็นเขาบอกแถวนี้ตายกันเยอะ งั้นจะเล่าให้ฟัง วันนั้นจ่านั่งเตะท่าวางมาดเป็นนายยามอยู่บนเรือ ไม่มีการเตือนหรือแจ้งล่วงหน้าใดๆอยู่ๆก็รู้สึกว่าเรือมันไหวๆวูบๆสักพัก พลทหารที่เข้ายามคู่กันก็วิ่งหน้าตาตื่นมาจากหัวเรือ พอเรือหันหน้าออกไปทางทะเล จาจาคลื่นสูงเทียมยอดไม้เลย มันกำลังตรงมาทางนี้แล้วครับ แต่มันก็ช้าเกินไปทำอะไรไม่ได้แล้ว จ่าได้แต่บอกให้ทหารยามคู่นั้นหาที่กำบังและเกาะแน่นๆ พอคลื่นมาถึงตัวเรือเชือกที่ผูกเรือกับพุกก็ขันเกลียวแน่น เสียงเชือกลั่นดังเปรี้ยเปรี้ยปิ่มจะขาด เรือเคงไปโคงมาอย่างหนัก เราเป็นเรือขนาดกลาง พอคลื่นมาสิ่งเดียวที่จะรักษาชีวิตของคนบนเรือได้ก็คือเชือกหัวเรือ กลางลำและท้ายเรือที่ก็ไม่ได้เส้นใหญ่อะไรมากมายคือถ้าเชือกขาดทุกอย่างก็จบแน่ๆชีวิตของทหารบนเรือด้วยดูอย่างเรือใกล้ๆกันอย่างเรือตอจุดสองหนึ่งห้าโดนกระชากหลุดจากท่าจมไปอยู่ที่ก้นทะเลขนาดเรือหลวงกะบุรีว่าลำใหญ่ๆแล้วคลื่นยังกระชากจนเชือกขาดลากขึ้นไปอยู่บนบกจนต้องเอาแบ็คโฮมาขุดแล้วชักลากกลับลงไปในทะเล จ่าแกชี้ให้ดูซากต้นสนที่กองอยู่เต็มบริเวณนั้นแกบอกตอนก่อนสึนามิต้นสนต้นใหญ่ๆพวกนี้เคยยืนต้นเต็มบริเวณนี้แต่พอคลื่นมาต้นสนก็โดนถอนรากจนหมดจนเป็นแบบที่เห็น ตอนคลื่นมันมาสูงมากแล้วแกก็ชี้ให้ผมดูแกบอกเสียงตอนมันปะทะต้นสน ดังสนั่นหวั่นไหว พอหลังเหตุการณ์ผ่านไปก็มีการออกสำรวจติดตามค้นหาศพ แกบอกเฉพาะฐานทัพนั้นออกข่าวว่า เจ็ดถึงแปด ศพแต่จริงๆแล้วแกว่าไม่ต่ำกว่าร้อย เพราะวันที่เกิดเหตุเป็นวันอาทิตย์ส่วนใหญ่ลูกหลานทหารเรือ จะวิ่งเล่นกันหน้าบ้านพัก ซึ่งตั้งเรียงรายกันอยู่นับสิบอาคาร ขณะที่บรรดานายทหารนักท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงกำลังออกรอบตีกอล์ฟในสนามกอล์ฟศูนย์พัฒนากีฬาทับละมุซึ่งอยู่ติดกับทะเล รับคลื่นตรงๆโดยที่มีลูกหลานทหารเรือทำงานเป็นแคนดี้ วันนั้นมีรถเข้ามาตีกอล์ฟประมาณห้าสิบคัน คนที่อยู่ในสนามกอล์ฟวันนั้นคาดว่าประมาณสองร้อยคนเพราะเป็นวันหยุด พอออกตามค้นหาศพก็เจอแค่บางศพที่ติดอยู่ตามต้นไม้บ้างโขดหินบ้าง และที่น่าจะโดนลากลงก้นทะเลก็มีอีกมาก ตามหาไม่เจอ แล้วมีผีไหมครับหลังจากนั้น บ้ามันก็ต้องมีอยู่แล้วสิวะ พอหลังเหตุการณ์เรือที่จ่าประจำการอยู่ก็ได้รับคำสั่ง ให้ออกทำการสนับสนุนค้นหาศพผู้เสียชีวิตในทะเล ก็มีทีมกู้ภัยทีมนักประดาน้ำ ออกติดตามกันอยู่หลายหน่วย จ่าและพลทหารบนเรือก็คอยอำนวยความสะดวกให้ แกบอกสภาพศพแต่ละคนเริ่มเปื่อย บางก็มีรอยขาดแหว่ง เหมือนถูกกัดกินมีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศเพราะแถวนั้นมันเชื่อมกับหาดบางเนียงหาดที่ฝรั่งเยอะ พอออกไปเก็บก็เลยได้เต็มท้ายเรือ สภาพศพคือน่าสงสารมากๆอย่างกับซอมบี้ในหนังเละๆพังๆทำเอาทหารเรือจ่าที่ร่วมเหตุการณ์กินเนื้อไม่ได้กันไปนานต้องหันมากินผักแทน พวกอาหารทะเลอย่าได้มาวางขายเชียวไม่กล้ากิน เก็บๆแล้วก็ห่อด้วยผ้าขาววางเรียงๆกันเต็มท้ายเรือ น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลเยิ้ม แล้วเรือของจ่าก็เป็นเรือหลวงหนึ่งในสองลำที่ท้ายเรือปูด้วยไม้ปาเก้น้ำเลือดน้ำเหลืองก็หยดลงสู่ไม้ มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ กลิ่นคาวคลุ้งที่แม้จะเอาศพออกไปแล้วแต่กลิ่นมันคาวมันติดอยู่ที่ไม้แบบนั้นขนาดขัดล้างด้วยโซดาไฟผสมกับแฟบไม่รู้กี่รอบ มันก็ยังไม่อยากจะหาย น้ำมันที่มาจากร่างกายคน มันมีความคาวมากยิ่งนัก แกว่าขับรถออกไปตอนกลางคืนจะไปนอนบ้านเมียน้อย ตรงทางเข้าลำเหมืองพอขับออกไปจากด่านนาวิกใกล้ๆกับสนามกอล์ฟทางมันเป็นทางเปลี่ยวมีแต่ป่าและดงกระถิน ค่อนข้างจะมืดก็เห็นฝรั่งสามสี่คนยืนโบกรถ ตอนแรกก็ว่าจะจอดถามแต่ก็เอะใจ ในนี้มันฐานทัพ พวกทหารยามคงไม่ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาเดินเพ่นพ่านได้หรอก แล้วมันก็จริงดังคิด พอไม่ยอมจอดขับเลยมา มองกระจกข้างกลับไปก็ถึงกับต้องอุทานว่าเสด็จเตี่ยช่วยด้วยตะกี้เห็นชัดๆไฟหน้ารถส่องเต็มตาว่าเห็นฝรั่งโบกอยู่พอขับผ่านไปไม่กี่เมตรกลับหายไปเหมือนกับไม่เคยมีใครยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อนจ่าก็เหยียบหนีเต็มตีน อีกคนที่โดนก็คือพลทหารยามบนเรือ ช่วงนั้นพอขนศพเสร็จเขาก็ลำเลียงศพออกไปหมดเรือแล้วทหารในเรือก็ช่วยกันล้างคราบน้ำเลือดน้ำหนองออกที่ท้ายเรือ แต่กลิ่นคาวมันยังคงอยู่ ทหารยามจะเข้ายามผัดกันผัดละสองชั่วโมงกลางวันกับหัวค่ำก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่พอสิ้นเสียงนกหวีดเรือที่โหยหวนกรีดร้องเหมือนเสียงเปรตที่เป่าออกลำโพงเรือดังไปเจ็ดคุ้งน้ำ ทุกคนก็พากันพักผ่อนเหลือไว้แต่เพียงพลทหารที่เข้ายามผัดละหนึ่งคนสะพายปืนประจำอยู่กลางลำเรือ แกว่าไอ้พลทหารคนนี้มันเข้าช่วงตีสองถึงตีสี่ แกเป็นนายยามกำลังหลับสนิท อยู่ๆมันก็มาเขย่าตัวจ่าที่เตียง จ่าครับจ่าครับ หืม มีอะไรวะ จ่าไปดูที่ท้ายเรือหน่อยครับ อะไรของมึง ท้ายเรือมันมีอะไรวะ มีคนมานั่งอยู่ที่ท้ายเรือครับจ่า ผมไม่รู้ว่ามาจากไหน จ่าไปดูหน่อยครับ จ่าแกก็ลุกขึ้นไปดูก็ไม่เห็นว่ามีใคร แต่พลทหารคนนั้นก็ยังยืนยันว่าเห็นจริงๆจ่าแกก็หงุดหงิด เพราะว่ามากวนเวลานอนโดยที่มันไม่มีอะไร แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียว ยังมีอีกคนที่เข้ายามตอนดึกเหมือนกันแต่เป็นคนละเรือบอกว่าเรือของจ่าเป็นเรือผีสิงเพราะพลทหารที่เป็นยามอยู่ที่เรืออีกลำบอกว่า ดึกๆเวลาเดินตรวจทางหัวเรือ มองไปทางเรือที่ใช้ขนศพ ก็เห็นเงาคนนั่งอยู่เต็มท้ายเรือ บางเงา ก็นั่งห้อยขาอยู่ข้างเรือ แต่ที่เป็นเรื่องสยองขวัญมากจนมีการแซวกันเล่นว่าเรือไม่จำเป็นต้องมีทหารยามก็ได้มั้งเพราะมียามพิเศษมาช่วยเฝ้ากันอยู่เต็มลำเรื่องผีท้ายเรือทำเอาพลทหารที่ต้องเข้ายามตอนดึกๆหวาดกลัว เพราะการจัดยามก็จะรู้ล่วงหน้าว่าใครอยู่ผัดไหน แต่ก็ทนกันมาได้จนไม่มีใครได้เห็นอีก คงจะเพราะการทำบุญใหญ่ของเรือด้วยละมั้ง อีกพวกที่เจอก็คือนาวิกเฝ้าด่านยืนเฝ้าด่านอยู่ตอนดึกๆทางที่พ้นจากทางด่านท่าเรือไปทางสนามกอล์ฟมันมืดๆมีไฟแค่เสาอยู่บางต้น พอดึกๆก็เพ่งมองไปตามท้องถนนที่มันมืดๆเห็นคล้ายๆเงาคนกำลังเดินก็ไปสะกิดบอกเพื่อน ใครเดินบนถนนวะ พอช่วยกันเพ่งมองสองคนก็เห็นจริงๆว่า มีคล้ายๆเงาคนอยู่บนถนนหลายเงาเคลื่อนไปทางสนามกอล์ฟ เดินวนไปวนมาอยู่แบบนั้น สงสัยท่านนายพลตีกอล์ฟที่หายไปตอนสึนามิจะออกรอบตอนดึกว่ะ เฮ้ย อย่าออกรอบเดินมาทางนี้กันแล้วกัน เรื่องผีตอนสึนามินี้เรียกว่าเป็นที่กล่าวขานกันมากลือไปต่อๆกันทั่วทั้งอันดามันในช่วงนั้นว่าตอนเวลากลางคืนอย่าได้มีฝรั่งกลุ่มไหนมายืนโบกรถเฉียวจะว่าคนไทยแล้งน้ำใจก็ไม่ใช่แต่เพราะกลัวจะเจอเหมือนพวกรถโดยสารที่วิ่งตอนกลางคืนหรือคนอื่นๆที่พอจะจอดรับ ชะโงกหน้าจะออกไปคุยอ้าวหายไปไหนวะ ก็เหยียบรถมิดกันขนลุกไป และก็เอาไปเล่าต่อๆกันไป เพราะกลิ่นคาวความตายในช่วงนั้นมันได้กระจายไปทั่วทั้งแถบอันดามัน บางคนก็เจอ บางคนก็ได้แค่กลิ่น บางคนก็ได้ยินแค่เสียงร้องไห้น่าเวทนาลอยมาตามลม บางคนก็มองเห็นแต่ไกลๆเป็นแค่เงาคนในท้องทะเล บางคนอาจจะเห็นแต่ไม่รู้ตัวว่ากำลังเจอผีก็มีเพราะก่อนตายพวกเขาคงจะทรมานน่าดู บางทีวิญญาณที่ออกมาให้คนเห็นนั้นอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ว่าตัวเองได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว หากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องเล่า แนวอาถรรพ์ลี้ลับ พิศวง เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ